ช่วงนี้แบบเราเป็นห่วงเกี่ยวกับการแบบอาหารการกินแล้วก็แบบ
ทานเวที
หลายคนเป็นห่วงสุขภาพน้าแอ๊ดค่ะแต่ยิ่งจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอัปเดตสุขภาพนิดนึงนะแอ๊ดจ๋า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้สุขภาพผมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับครับก็พยายามกินให้อ้วนกินสามมื้อเลย
อ่า ค่ะ
ไข่วันละสี่ฟองเลย
ค่ะอืมอืม
ครับ แล้วก็วิ่งทุกวัน
อือหือ
วันละหกกิโลสี่สิบห้านาที
ค่ะ
แล้วก็พยายามดื่มให้น้อยลง
อืม
อันนี้สำคัญเลย
แต่ก็ต้องมีบ้าง
เออ มีบ้างจิบๆเนาะ
ศิลปินน่ะนะ อืม
แค่ลังเดียวเอง
อืม ลังเดือนนึง
อืมเออ
ปกติแล้วนายไม่สบายแบบนี้บ่อยไหมคะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนเจอปัญหานี้หมดเพราะเราก็ไม่รู้เราก็โทษโควิดมั่งโทษลองโควิดมั่งโทษอะไรต่อแต่จริงๆแล้วมาจากผมสะเพร่าเองอ่ะกินอาหารไม่ได้เลือกเลย
อ่า อ่า
อยากจะกินตรงไหนข้างล้าง ร้านข้างทางผมก็จอดกินจอดกินจอดกินมันก็สะสม มันก็เลยทำให้ท้องผมมีแต่แบคทีเรีย ในที่สุดหมอก็ค้นพบเจอว่า ไม่ใช่ลองโควิดโควิดแล้วเป็นแบคทีเรียแล้วก็เป็นน้ำในหูไม่เท่ากันแค่นี้เอง
ตอนนี้เรายังพบคุณหมอ check up ปกติไหมคะได้คะ
ปกติครับตอนนี้สิ่งที่ สิ่งที่กลายมาเป็นปัจจัยสำคัญในชีวิตทุกวันนี้ นอกจาก อ่านหนังสือแต่งเพลงใหม่
อืม
แล้วก็คือไปพบหมอ <laughs> ตามนัด
บ่อยแค่ไหนคะน้าแอด
เมื่อเมื่อก่อนเนี้ยห้าปีสิบปีเนี่ยไปพบทีแต่เดี๋ยวนี้บางทีทุกเดือน
check up
ต้องไปหา
เออ อือฮะ
แต่ยังแข็งแรงอยู่คือไปเช็คไปไปเช็คเพื่อ follow ไม่ใช่ไม่ใช่ไปรักษา
ค่ะ อ่าค่ะอือหือคุณหมอเขามีสั่งห้ามอะไรยังไงเราไหมคะ
การใช้ชีวิต
เออ
ผมผมเป็นตอนนี้ผมที่ที่ผมเป็นเนี่ยก็คือต่อมลูกหมากโต
ค่ะ
กับเป็นไอ้น้ำในหูไม่เท่ากัน
อืม
ก็ได้ได้ยามาทานแต่ก็รักษาอยู่แต่ก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะครับ
ค่ะ
ไอ้ช่วงที่ผมอ้วกบนเวที นั่นแหละเพราะมันมันไม่ได้มา
อ่า
มาจากไอ้น้ำในหู
อืม
มันมันพอผม หมุนตัวเงี้ยแบบเล่นๆเงี้ยพอหมุนตัวปั๊บ มันคลื่นไส้ แต่ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วครับ
อ่า
คือก่อนหน้านั้นก็แบบไม่ไม่ได้มีอาการแบบหนักถึงขั้นแบบคลื่นไส้ขนาดนี้
อืม อืมอืม
เหตุเหตุการณ์ที่เล่นเล่นคอนเสิร์ตไปแล้วไม่สบายแบบเนี้ยจนต้องลงเวทีกลางคันอย่างเงี้ยมีบ่อยไหม
ทำไมมาถามแต่เรื่องนี้วะ มันไร้สาระมากเลยเพราะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยมันเรื่องเก่าผ่านไปแล้ว
ไม่เอาแล้วได้ไหมคะ
เออ
ไม่คือแฟนๆก็เป็นห่วงว่าแบบเดี๋ยวเออ
ใช่เหตุการณ์นั้นก็เลย
อ๋อไม่ต้องห่วงเลยพอแล้ว
อัปเดตอาการอะไรเงี้ยเออ
ไม่ต้องห่วง
พอพอพอแล้วค่ะ
โอเค
ดูใครดูมันกันนะห่วงตัวเองดีกว่าแฟนๆนะ
เออ
<laughs>
โอเค
โอเคนะ
โอเคค่ะ
โอเคพอนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปนะคะ
จ้า
พอป่ะ